ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่มีการเปิดตัวขายเจ้า GoPro เก้า นะครับ เป็นวันแรกนะครับที่ Big Camera ครับผมก็ ตอนนี้ก็จะเร่งเดินทางนะครับไปที่ ลำพูนครับ Big C ลำพูน เพราะว่า เป็นสาขาที่ใกล้บ้านแล้วก็น่าจะ ไม่มีใครมาแย่งซื้อครับผมคาดว่านะ คือจริงๆเนี่ย GoPro เนี่ยผมหายจากแบรนด์นี้ไปน่าจะตั้งแต่ GoPro สี่ หรือว่า ห้า นี่แหละ พยายามรอฟีเจอร์เด็ดๆของตัว GoPro อยู่ตัว เก้า ที่ออกเนี่ย เท่าที่ดูฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็ดู รีวิวนะครับจากต่างประเทศบ้างหรือว่าอะไรบ้างเนี่ย คือมันต้องตัดสินใจซื้อเลยครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะคุ้มทีเดียวนะครับ โอเค เดินทางไปซื้อที่ Big Camera ลำพูนครับ Big C นะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะได้ของหรือเปล่านะครับผม ที่ตู้ด้านนอกนะครับ ผมยังไม่เห็นมี ตัว เก้า มาโชว์นะครับผม เห็นมีแต่ แปด กับ Max นะครับ ที่เอามาโชว์ไว้นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน แล้วลองไปถามเขาดูครับ
ลูกค้า ฮีโร่เก้าหรือเปล่าคะ
โก GoPro เก้า
จ้าโอเค เตรียมไว้ให้แล้ว
อ๋อโอเคครับ
นี่ไงมาแค่สองตัว
อ๋อที่ร้านมาแค่สองตัวเหรอครับ
ค่ะใช่หน้าสาขาเรามาสองตัว
อันนี้เป็นคนแรกป่ะครับที่มาเอาเนี่ย
ใช่ค่ะลูกค้าคนแรกเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามา
อ่า
unbox กล่องพร้อมๆกับพี่เขานั่นแหละ
ได้ค่ะ unbox พร้อมๆกันตัวฮีโร่เก้าจะยังมีถุงด้วย
อ๋อโอเคเขาให้ถุงมานะครับ
ให้ถุงจะเป็นถุงหิ้วถุงถือทุกทีเซตแปดเซตเจ็ดอ่ะจะเป็นแค่กล่องพลาสติกเฉย
อ่าใช่ไอ้พวกนั้นนะซื้อมาเมื่อไหร่ทิ้งตลอดครับ
ใช่
แต่ตัวนี้นายแดกเอาไปใช้อยู่
แน่ได้มีกระเป๋าด้วยค่ะเดี๋ยวลูกค้ารบกวนเชิญลูกค้านั่งค่ะ
โอเค เราโชคดีครับได้นี่ก็ unbox ไปพร้อมๆกันกับพี่เขาครับ
นี่นะคะ แกะแล้วข้างใต้ ปึ๊บแทง
โอเค
โอ้ ถุงฮารู เอออีเนาะใบเดียวจบจบ
นี่นะครับ
อียะ
อันนี้คือข้างใน
โอ้ตัวใหญ่ขึ้นนะ
ก็ ตัวมันจะอ้วนขึ้นรู้สึกจะอ้วนขึ้นนิดนึง
ดูอ้วนขึ้นค่ะ
อ่า มันก็จะมี
อู้ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าเดิมขนาดนี้ค่ะ
อ่า เนี่ยครับ มันก็จะมีตัวกล้องเนาะแล้วก็มีสาย
ลูกค้าลองตัวกล้องค่ะ
มีอันนี้แบตก้อนหนึ่ง แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ค่ะ เอ่อ
ไอ้อันนี้ไอ้ขามาเออที่เออ
ที่หนีบขาหนีบหมวกกันน็อก
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้แปะ
อะไรก็นี่ แปะหมวกกันน็อก
อันนี้ไอ้โค้งๆน่าจะแปะหมวกกันน็อก
ค่ะ
อ่า แค่นี้ในกล่อง
แล้วก็ตัวนี้น็อตน็อตยึดน็อตยึดอ่า
อ่าน็อตยึดมันอ่า
น็อตยึด ข้างล่าง
โอเค ก็จะมีอยู่แค่นี้ในกล่อง
อ่าแล้วก็คู่มือ
อ่า ก็โอเคครับ เสียเงินแล้วสบายใจครับ เดี๋ยวกลับไปไปทำรีวิวให้ครับผมกับการ อลองใช้งานตัว GoPro เก้า นะครับ ว่าใช้งานบนมอเตอร์ไซค์แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับไปชาร์จแบตก่อนแล้วก็ค่อยไปทดสอบกันนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ รอ ชาร์จแบตแล้วก็เอาไปทดสอบกันนะครับก่อนนี้ก็เลยเอามาเทียบกับตัว Osmo Action นะครับ เทียบดูไซส์ดูแล้วเนี่ยตัว GoPro เก้า เนี่ยค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่กว่านิดนึงอวบกว่านะครับผม ตัว Action ก็จะดู slim กว่านะครับ จริงๆตัว Action เนี่ยใช้งานได้ดีทีเดียวครับ แต่คือ มันจะของผมมันจะไปโดน ขี่มอไซค์ครับ แล้วก็หินมันปลิวใส่ตรงกระจกจอด้านหน้านะครับ แล้วก็มีอาการแตก แล้วถ้าเกิดเวลาเราขี่ลุยฝนเนี่ย มันจะ เกิดฝ้าด้านในครับ ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นต้องเปลี่ยนแล้วก็ตัว GoPro เก้า ก็มีจอด้านหน้าพอดีก็เลยน่าจะตรงที่แบบเราอยากได้ในการเอามาทำพวก Vlog อะไรต่างๆนะครับผม ก็สำหรับตัว GoPro เก้า เนี่ย เอาสเปคคร่าวๆเนี่ย มันก็จะกล้องมันก็จะ ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ ห้า เค สามสิบ เฟรมนะครับผมจอหน้าเป็นจอสีเนาะ แล้วก็ ถ่าย live streaming ได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม bitrate ของวิดีโออยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับ เอาไปทำงานต่อหรือว่าเอาไปตัดต่อเนี่ยผมว่ามันใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผม แล้วก็กันน้ำได้ สิบ เมตรสำหรับตัวนี้มันจะมี hypersmooth นะครับ เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ซึ่งน่าจะดีขึ้น ดีไหม อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปลองกัน เพราะว่า GoPro เนี่ยผมจับมาตั้งแต่ตัว GoPro สี่ GoPro ห้า แล้ว แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ค่ายอื่นนะครับผม เดี๋ยวต้องลองกันดูว่า GoPro เก้า เนี่ยจะให้ผลเป็นยังไงครับผม โอเคครับ ได้เวลามาทดสอบกันแล้วครับกับตัว GoPro เก้า ครับผม ก็จุดที่ผมเลือกที่จะติดเนี่ยก็คือติดบูอยู่ที่บนถังน้ำมันนะครับ ซึ่งจุดจุดนี้นะต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างมีอาการสั่นสะเทือนจากตัวเครื่องยนต์เนี่ยขึ้นมาพอสมควร ดังนั้น มันจะทดสอบได้ดีครับว่าตัวกล้องเนี่ยมันจะนิ่งได้ขนาดไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะปรับเป็นโหมดวิดีโอธรรมดาก่อนเพื่อทดสอบกันนะครับ เราจะมาใช้ที่ Standard แล้วกัน เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลาขี่ในมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมจะใช้ ช่วง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ จะใช้เป็นปกติเลยสำหรับการเซตของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าตัว ความนิ่งของ GoPro เก้า เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับผม ครับเป็นโหมด Super View โอเค เป็น Super View นะครับ แล้วก็ยังใช้เป็น อ่า Standard หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ พี อยู่นะครับ มุมมองก็จะกว้างขึ้น เดี๋ยวเรามาลองกัน เดี๋ยวเรามาลอง hypersmooth แบบ Boost กันดูนะครับว่า มันจะให้ผลเป็นยังไงนะครับผม อตอนนี้เป็น On นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Boost นะครับผม เป็นโหมด Boost On นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาขี่กันดูในโหมดนี้กันดูครับว่า hypersmooth แบบ Boost เนี่ยมันจะให้ผลที่แตกต่างกันยังไงนะครับผม ไปลองกัน มาลองเล่น Time Warp กันดีกว่า โอเค มันจะมีโหมด ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ แล้วก็โหมด หนึ่งเอ็กซ์ เล่นอันไหนก่อนดี เดี๋ยวลองเล่น หนึ่งเอ็กซ์ ก่อนดีกว่า โอเค เรามาลอง หนึ่งเอ็กซ์ กันครับ Time Warp ต่อไปครับเรามาลองกันที่ ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ นะครับผม เป็น Time Warp ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ เดี๋ยวเราไปลองเทียบกันดูครับ โอเคครับ เมื่อกี้นะครับ เอาติดรถไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกับการใช้ J-Mount นะครับ ติดกับตัวหมวกกันน็อกกันดีกว่าว่าเวลาติดหมวกกันน็อกเนี่ยมันจะทำให้นิ่งขึ้นขนาดไหนนะครับผม ก็แน่นอนว่าเวลามันติดอยู่กับหมวกเนี่ยภาพที่ได้นะค่อนข้างนิ่งนะครับ ซึ่งปกติเวลาผมออกทริปเนี่ยผมก็จะชอบเอาติดกับหมวกกันน็อกมากกว่า เพราะว่ามันจะได้เป็นมุมมองที่เวลาเรา หันซ้ายหันขวาเนี่ยมันจะได้เห็นภาพตามที่เราเหลียวมองไปนะครับ เดี๋ยวครับ โอเค ติดกับหมวกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลองกันว่าเวลาติดหมวกกันน็อกแล้วเนี่ยภาพมันจะนิ่งขนาดไหนนะครับผม โอเคไปลองกันครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงนะครับ เวลาขี่รถแล้วเนี่ย เสียงมันจะผ่านหมวกกันน็อกออกไปหา ตัวกล้อง GoPro เก้าเนี่ยได้ชัดเจนหรือเปล่านะครับ เพราะปกติเนี่ย ผมจะใช้ไมค์แยกนะครับ ไมค์แยกหรือว่าบางทีก็ใช้สายไมค์ในการเสียบเข้าที่ตัว Action Cam นะครับ แต่ตอนนี้จะลองกล้องเฉยๆนะครับว่ามันจะเก็บเสียงผ่านหมวกกันน็อกได้หรือเปล่านะครับ เรามาลองดูกัน อ่ายังได้ยินอยู่ไหมครับ ตัวเสียงรถเนี่ยมันจะค่อนข้างดังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงของผมมันจะทะลุไปถึงกล้องหรือเปล่านะครับ คุณภาพเสียงเป็นไงบ้างครับ ก็ต้องเดี๋ยวมาลองดูกัน แล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าถ้าเกิดเราขี่รถแล้วใช้เสียงที่ จากตัวกล้องโดยตรงเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าครับ หรือว่าอาจจะต้องรอที่ตัวที่เป็นมอดคิดนะครับ เพื่อที่จะใช้งานไมค์แยกนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างไม่รู้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันเอาเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้งานเจ้า GoPro เก้าเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เจาะลึกถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับที่มีมาให้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยรายละเอียดของเจ้า GoPro เก้าเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งผมว่าทำคลิปเดียวไม่พอแน่นอน ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับ หรือว่าเล็งเจ้า Action Camera อยู่ก็ลองดูในคลิปตัวอย่างที่ผมถ่ายดูแล้วกันนะครับว่าถูกใจเราหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย GoPro นะครับหรือว่าที่ Big Camera ทั่วประเทศนะครับผม ก็เป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสได้เอาออกทริปหรือว่าเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมา แล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าเจ้า GoPro เก้าเนี่ยมันทำอะไรได้อีกบ้างนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ